เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมนะครับผมก็วันนี้มาเจอผม อืมด็อกเกมเมอร์นะ <laughs> ก็วันนี้ผมจะมาสอนบัค Crisis Action เหมือนเดิมนะครับผม อืมมา เป็นด่าน เอ็ม โอ จี เป็นด่านที่ผมก็เคยสอนไปแล้วแต่ว่า มันเป็นบั๊กอีกบั๊กหนึ่งนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราจะพามาดูอันดับ clan ก่อน clan ตอนนี้เก้าสิบแปดอ่ะเอออยู่ที่เก้าสิบแปดอ่ะ มันมันไม่ขึ้นแล้วนะครับผม <laughs> เดี๋ยวก็ทำให้ขึ้นต่อนะครับโอเค มาเราจะพาไปดูกันนะครับผมว่าด่านไหน ดี เค เอ็ม เนี่ย นะด่าน M O G K O K นะผม M O N G K O K นะครับผมซึ่งเป็นด่านนี้ผมเคยสอนไปแล้วนะครับผม โอเคเดี๋ยวรอเขารอคนในเกมผมก่อนแป๊บนะ อ่า เดี๋ยวมา งั้นพอเราเกิดเสร็จให้เราเอ่อเดินมาตรงนี้นะผม ไม่ใช่ดิเดินมาที่ตรงนี้ที่แบบหน้าประตูตรงนี้นะผม นะฮะ นี่นะครับผมมาอยู่ตรงนี้นะครับผม แล้วก็รอ รอเพื่อนของคุณมา มาอย่างวะ แล้วก็ให้เพื่อนของคุณมานั่งนี้นะนั่งนี้นั่งนี้นั่งนี้ นี่นั่งนี้ เนี่ยแล้วเพื่อนของคุณมานั่งนั่งตรงนี้นะผมอ่าแล้วเราก็กระโดดเหยียบหัวขึ้นไป เนี่ยเนี่ย เนี่ยเราก็จะขึ้นมาอยู่ตรงนี้นะครับผมก็ มานะครับเดี๋ยวเราจะทำให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับผมโอเค โอเคนะมาเดี๋ยวเราก็จะทำให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะ โอเค มา เนี่ยเดี๋ยวรอก่อน อ่าเดี๋ยวเราจะให้ขึ้นไปนะผมเพื่อจะเก็บภาพดีๆนั่นเอง รอรอ ขึ้นไป มาไว้คนในแคนผมขึ้นไปก่อนนะ เราจะให้ดู โอเค โอเคนะก็ปก็จะขึ้นมาอยู่ประมาณนี้นะครับผม นี่นะ เดี๋ยวนะ นี่นะครับผมก็มาเดี๋ยวจะทำให้ดู ครั้งหนึ่งนะ โอเค อ่ามาเดี๋ยวผมจะทำให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับผมโอเคเพื่อนคุณมายืนเราก็กระโดดเหยียบหัวขึ้นไปเนี่ยเราก็จะได้ประมาณนี้ครับผมก็ สำหรับคลิปนี้นะผมถ้าใครชอบก็อย่าลืมไปกดไลค์และกด subscribe กันด้วยนะครับผมก็สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับผมก็อย่าลืมไปกดติดตามช่องสำรองของผมด้วยนะครับก็ยังไม่ได้ลงคลิปเลยผมไม่ค่อยว่างนะสวัสดีครับบายครับผมอีอี